ที่นั่งเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้นะครับกับ Honda CR-V นะครับ 2.4 นะครับขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับเป็นรถ SUV ที่ดีที่สุดนะครับในตอนนี้เลยนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับเป็นระบบเครื่องยนต์ iVTEC นะครับเป็น Dream Earth นะครับ เกียร์ออโต้นะครับเบรกมือไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction นะครับเบาะไฟฟ้าคนขับ นะครับเบาะทรงสปอร์ตนะครับคันนี้ปี 2018 ครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเนทออโต้นะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งเลย นะครับ โฉม CR-V โฉมนี้นะครับเป็น Honda CR-V ปี 2018 นะครับโฉมนี้จะมีทั้งเครื่องเบนซินนะครับแล้วก็จะมี ขับเคลื่อน2ล้อและ4ล้อนะครับแต่ว่าคันที่ FC เห็นนะครับคันนี้คือ Honda CR-V 2.4 ตัว E นะครับเป็น 7 ที่นั่ง นะครับเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อ นะครับเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการเลขไมล์77,000 กิโลประวัติเข้าศูนย์ตั้งแต่แรกถึงปัจจุบัน นะครับใครหาอยู่นะคันนี้ผมบอกเลยว่าขายราคาประหยัด นะครับ739,000 บาทนะฟังไม่ผิดนะครับ739นะครับกับ Honda CR-V สวยๆแบบนี้นะครับถ้าใครอยากได้ก็รีบโทรเข้ามานะครับไมล์77,000นะครับราคา739นะครับหาที่ไหนนะครับกับ Honda CR-V โฉมใหม่ นะครับโฉมล่าสุดนะครับสวยๆแบบนี้นะครับไฟหน้าเป็น LED นะครับไฟหน้าเป็น LED นะครับใครอยากได้รถที่ High Performance นะครับ Performance สูงๆนะครับเป็น SUV ขับง่ายช่วงล่างดีนะครับไฟหน้า LED มี Daytime นะครับด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ 2 จุดนะครับพร้อมไฟตัดหมอก นะครับครอบโครเมียมนะครับโลโก้กระจังนะครับเป็น Honda เป็นโครเมียมนะครับทะเบียนสวยนะครับ6กพ9990นะครับ Honda CR-V โฉมนี้ผมบอกเลยว่าจริงๆนี่สวยกว่าตัวแบบ ตัวปี 23 อีกนะ นะครับเพราะว่ารถมันขนาดแบบกำลังดีเลยนะครับตัวนี้เป็น 2.4 เบนซินล้วนนะครับเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับตัวแม็กก็เป็นแม็ก two-tone นะครับปัดหน้าเงา นะครับรัดด้วยยางกู๊ดเยียร์นะครับเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับแม็กก็เป็นสีดำนะครับปัดหน้าเงามานะครับรัดด้วยยางกู๊ดเยียร์2 3 5 6 5 17นะครับยางเป็นปี 2021 นะครับตัวรถนะครับรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับดูสีได้เลยนะครับช่องไฟประตู นะครับทั้ง2บานแล้วก็ด้านท้ายนะครับสวยเนียนตาหมดเลยนะครับคันนี้ นะครับถือเป็นรถที่ ครอบครัวขนาดกลางแล้วกันนะครอบครัวขนาดกลางนะที่กำลังมองหากันอยู่ที่เอาไว้ใช้งาน นะครับเพราะว่าตัว CR-V เนี่ย เดิมอ่ะเป็นรถ SUV เป็นรถผู้บริหารนะครับน่าใช้งานแล้วก็ตัวกันสาดเนี่ยเป็นกันสาดตัวใหม่ที่เป็นโครเมียมตัดกับตัว พลาสติกสีดำ นะครับแล้วก็มีเส้นโครเมียมที่ขอบกระจก นะครับก็จะมียาวมาถึงประตูหลังนะครับคันนี้เป็นกุญแจ smart keyless 2ดอก นะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบตัวรถกันก่อนนะครับ ฝนจะมาอีกแล้วเนี่ยฟ้าอึมครึมอึมครึมนะครับเดี๋ยวให้ดูรอบตัวรถกันก่อนนะครับแล้วก็จะพาไปชมภายใน นะครับสำหรับตัว CR-V ตัวนี้นะเป็นดิส4ล้อนะครับแม็ก two-tone คันนี้ยางกู๊ดเยียร์ปี 21 นะครับเป็นตัวขับ2นะเป็นเครื่องเบนซินล้วนนะครับฝาท้ายไฟฟ้า นะครับสามารถสั่งเปิดปิดจากรีโมทได้นะครับเดี๋ยวให้ดูรอบตัวรถกับโครงสร้างเดิมๆแบบนี้ นะครับด้านท้ายอย่างสวยนะครับไฟท้ายนี่เป็น Transformer เลยนะครับโลโก้ CR-V อยู่ครบนะครับโลโก้ iVTEC อยู่ครบ นะครับแล้วก็มี diffuser ด้านล่างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับและกันชนที่เป็นสีดำเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดนะครับมาพร้อมไฟทับทิม นะครับคือไม่ว่าจะเป็นขับ 2 หรือขับ 4 ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานมากที่สุดนะครับสำหรับ Honda CR-V นะครับป้ายแดงก็ล้านกว่านะตอนนี้เราขาย 739,000 บาทนะครับ 739,000 บาทกับรถแบบนี้นะดูโครงสร้างดูสีนะครับความสวยนะครับผมบอกเลยว่าไม่ตกรุ่นไม่ตกเทรนด์ไม่เป็นรองแน่นอนนะครับไฟท้ายก็เป็นดวงใหญ่ นะครับไฟท้ายอารมณ์จะคล้ายๆเหมือนปาเจโร่นิดนึงนะครับแต่ดวงใหญ่มากนะครับเป็น LED หมดเลย นะครับสวยเลยหลังคาเดิม นะครับแผ่นกันความร้อนทุกอย่างนะครับแล้วก็เสาวิทยุแบบครีบฉลามเดิมหมดนะครับคันนี้มีใบปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้นะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้า นะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้าเนี่ยผมเปิดขึ้นมาเป็นไฟฟ้า นะครับตัวนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับ ก่อนปรับสภาพนะครับยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปาเลยนะครับให้ดูสภาพแบบเรียวๆสดๆเลย นะครับหูยึดทุกอย่างนะครับเดิมหมด นะครับ CR-V นะสวยๆนะครับเนียนๆแบบนี้ นะครับดูได้เลยนะครับ ไร้รอยต่อทอเต็มผืนนะครับ Honda CR-V 2.4 ตัว E นะครับ ปี 2018 นะราคา 739 นะครับ FC ถูกมากนะได้เป็น 7 ที่นั่งนะตัวนี้ CR-V มันจะมี 5 ที่นั่งกับ 7 ที่นั่งนะครับต้องดูดีๆนะตัวนี้เป็น 7 ที่นั่ง นะครับตัวเบาะก็พับเก็บได้นะครับด้านหลังก็จะมีถาดยางนะครับรองพื้นมาให้แล้วก็ตัวเบาะสามารถพับลงไปได้ นะครับเดี๋ยวส่องให้ดูขนาดก็ จริงๆเด็กเล็กอ่ะนั่งได้นะครับนั่งได้แล้วก็ผู้ใหญ่ที่ตัวไม่ใหญ่มากก็นั่งได้นะครับเพราะว่าเบาะแถวเนี้ย มันสไลด์ขึ้นไปได้อีกนะมันสไลด์ขึ้นไปได้อีกเพราะว่ามันมีรางอยู่ด้านล่าง นะครับ นะตัวนี้ผมปรับพนักพิงลงมาสุดแล้ว นะปรับลงมาสุดแล้วนะครับถ้าเกิดเราไม่มีคนนั่งหลังนะครับแล้วเราอยากพับลงไปเพื่อเพิ่มห้องเก็บสัมภาระนะครับเราก็ทำได้นะครับเราก็ทำได้นะครับทั้งสองฝั่งพับได้เหมือนกันนะครับเป็นพับเม็ดนวล นะครับก็พับได้ก็เพิ่มห้องเก็บสัมภาระเข้ามาได้กว้างพอสมควรนะครับแล้วก็มีกระจกบานเล็ก ตรงนี้นะมันจะทำให้รถดูไม่อึดอัด นะครับดูรถไม่อึดอัด นะครับอันนี้ด้านหลังนะครับเดิมๆนะครับเดี๋ยวผมปิดฝาท้ายก่อนนะมันจะเป็นที่กดแบบนี้ นะครับกดแล้วก็จะปิดไฟฟ้าเปิดไฟฟ้า นะครับเดี๋ยวพาชมห้องโดยสารตอน2นะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าแอร์เย็นทั้งคันแน่นอนนะครับเพราะว่าระบบแอร์เนี่ยเขาปรับแยกนะหน้าหลังซ้ายขวาและด้านหลังอ่ะก็จะมีแอร์อยู่แล้วนะครับ4ช่องแล้วก็จะมีแอร์ตรงนี้อีก1ห้องจะเป็นทั้งหมดเป็น6นะครับและด้านหน้าอีก4นะครับต้องบอกเลยว่าคุ้มๆนะครับสะดวกสบายมากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวรถ SUV นะครับไว้ใช้งานนะผมบอกเลยว่า CR-V 2.4 คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับกระจกเป็นออโต้4บานนะครับลำโพงมี tweeter ดอกกลางขับเสียงให้เรียบร้อย นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิม นะครับเดิมโรงงานหมดเลย นะครับดูนะครับ สวยๆนะตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับราคา 739,000 บาท นะครับราคา 739นะครับคันนี้คือ CR-V รถหน่วยงานปลดประจำการนะครับอันนี้ตัวเบาะก่อนปรับสภาพนะครับก็มีการใช้งานมาประมาณนึงนะครับแต่ว่าเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับเดี๋ยวเราทำสปาให้ใหม่นะรถสวยใสแน่นอน นะครับ มันหรูมากเลยนะสำหรับตัว CR-V ตัวนี้ นะครับด้านบนหลังคามีแอร์มาให้4ช่องเห็นไหมครับ และมีแอร์มาให้4ช่องเพราะว่ามีผู้โดยสารนั่งตรงนู้นถ้าไม่นั่งก็เป่าแอร์กลับมาหมดเลยได้นะครับแล้วก็มีที่พักแขนให้ นะครับที่เท้าแขนก็จะมีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำ2จุดนะครับแข็งแรงนะอันนี้แข็งแรงนะครับตัวเบาะก็สามารถดึงได้นะดึงขึ้นนะครับ เพื่อจะพับลง นะดึงขึ้นแบบนี้ นะเพื่อจะพับ นะครับเพื่อจะพับแล้วก็จะเดินเข้าห้องโดยสารมันจะพับได้นะครับพอพับเสร็จก็ดึงสไลด์ไปด้านหน้า นะครับเหมาะมากเหมาะมากสำหรับครอบครัวขนาดกลางแล้วกันนะครับครอบครัวขนาดกลาง นะครับแต่จริงๆแถวเนี้ยถ้าเกิดไป5คนอ่ะสบายๆนะเหลือๆกับเครื่องยนต์ 2.4 นะผมบอกเลยว่าไปได้ทุกที่แน่นอน นะครับภายในสวยสะอาดนะครับสำหรับ Honda CR-V นะครับ 2.4 ตัว E นะครับสวยสะอาดแน่นอนเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับเบาะคนนั่งเป็นแมนนวลนะครับแผ่นเพจเดิมอยู่ครบหมดนะครับ Honda Automobile Thailand นะครับซอกประตูซอก A ซอก B เดิมหมดนะครับตัวรถรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับแล้วก็ยังรับตัวประกันเครื่องเกียร์ จากบริษัท ธออโต้ไปอีก1ปีนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีก1ปีทั่วประเทศนะครับอันนี้เรามีให้ทุกคัน นะครับนี่คอนโซลด้านหน้านะครับเป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปนะแล้วก็มีลวดลาย นะครับยาวมานะครับแล้วก็เป็นสีดำ gloss high black ตัดมานะครับ นะอันนี้เป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปหมดเลยนะครับมีแอร์แบ็กมีอะไรให้เรียบร้อย นะครับเนี่ย book service นะครับเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานผมไลฟ์สดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ book service นะเข้าศูนย์ตลอด นะครับ แต่ตอนนี้รถเลขไมล์77,000นะครับเข้าศูนย์ล่าสุดตอน 65,000นะครับเดี๋ยวจะเข้าศูนย์ครั้งต่อไปก็คือรอบไมล์70,000แต่เข้าตอน 77,000นะครับอันนี้ก็เข้าตั้งแต่แรกเลย 10,000 กิโลแรกนะครับ 20,000 30,000 40,000นะครับเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับผมบอกเลยว่าประวัติศูนย์ยังไงก็คุ้มนะครับคู่มือก็อยู่ครบ นะครับคันนี้หน้าจอเป็นวิทยุนะครับ นะเชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะครับแล้วก็แอร์เนี่ยเป็นระบบออโต้ นะครับเป็นระบบออโต้นะเบรกมือไฟฟ้านะครับ แอร์เป็นออโต้ถ้าเกิดใช้ฝั่งนี้ฝั่งเดียวอ่ะมันจะเปิดแค่ด้านหน้า4จุดนะครับถ้าเราจะเปิดแอร์หลังมันก็จะเขียนว่า rear cool อยู่ตรงนี้นะครับเรากดได้เลยนะแอร์ด้านหลังก็จะติดนะครับแอร์จะเหมือนตัวลงเหมือน Fortuner เลยสามารถเปิดปิดแอร์หลังได้ นะครับถ้าขับคนเดียวก็ใช้แต่ด้านหน้าแล้วก็ปรับอุณหภูมิ นะครับเป็น dual zone เอาซ้ายขวานะครับแล้วก็โหมดนี่ Eco Mode นะครับ มี Eco Mode แล้วก็ Normal Mode เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold เกียร์อัตโนมัตินะครับ PRNDSL นะ มียันเกียร์ low เกียร์ speed และเกียร์ low นะครับ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำ2จุด power outlet นะครับ ตรงนี้ก็สไลด์เก็บได้นะครับ เอาไว้ซ่อนตังเมีย นะครับนะผมบอกเลยว่าคันนี้สวยๆ คุ้มๆนะครับ ไฟส่องสว่างนะครับบนรถ เป็น LED นะครับ เป็น LED แบบเม็ดเล็กๆนะครับ เดี๋ยวผม ไปเปิดให้ดูนะครับว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะครับ อะไรยังไงเท่าไหร่ นะครับ นะเนี่ยเบาะไฟฟ้านะครับฝั่งนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับ นะครับเบาะไฟฟ้าคนขับสวยๆนะครับปุ่ม push start นะครับ เปิดฝาท้ายไฟฟ้า ปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ มี cruise control มาให้นะครับ มี cruise control นะครับ มีล็อกความเร็ว ฝั่งนี้เป็น entertainment นะครับ อันนี้ผมเปิดหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ดู ใช้ได้ทุกจุดนะครับ เป็นเข็มกวาดขึ้นครบนะครับ เป็นดิจิตอลหมดเลย เลขไมล์77,639 กิโล นะครับ นะแต่ตอนนี้น้ำมันหมดนะครับ <laughs> หน้าจอนะครับนี่วิทยุอะไรทุกอย่างติดหมด มีกล้องมองหลังมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เป็น 2.4e จริงๆ แค่นี้ก็เหลือๆแล้วนะครับสำหรับเรื่องการใช้งานเนี่ยที่ผมบอกนะครับถ้าจะเปิดแอร์หลังก็กดตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ ถ้าจะปิดก็ปิดตรงนี้ ถ้าจะปิดแอร์ทั้งหมดก็กดตรงนี้ทีเดียว master ก็จะดับหมด นะครับ นะ 2.4 ตัว E เบนซินล้วนนะครับขุมกำลังเหลือๆนะครับสำหรับ Honda CR-V คันนี้ นะครับ คือรถเนี่ยหนึ่งเลยนะได้ปี ได้เลขไมล์นะครับ ได้ปีได้เลขไมล์นะครับ แล้วก็ได้สีได้ทะเบียน นะครับทำไมจะไม่คุ้มครับ ราคา 739,000 บาทนะครับ ราคา 739 นะครับ ยังไงก็ สุดคุ้มแน่นอน นะครับ ห้องเครื่องนะครับ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะ รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพ นะครับห้องเครื่องเป็นตัวห้องเครื่อง Dream Earth นะครับ 2.4 ลิตร นะครับเป็นบล็อกเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ 2,400 ซีซี นะครับโครงสร้างตัวรถเดิมๆนะครับ ปั๊มลมปั๊ม ABS นะครับ ซีลทางมะพร้าวหัวนน็อตเดิมหมด นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับบาร์โค้ดเดิมหมดเลย แผ่นกันความร้อนก็เดิม นะครับ ด้านบนนี่เดิมมากนะครับ สวยๆ นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คชัดเจน นะครับ ตัวรถการันตีไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ ตลอดอายุการใช้งานนะครับแบตเตอรี่เป็นแบตกึ่งแห้งกึ่งน้ำนะครับ กรองอากาศอยู่ครบ นะครับ ตัวนี้เกียร์โอ้โหต้องบอกว่าลูกใหญ่มาก นะ เกียร์ลูกใหญ่มากนะครับ เกียร์ลูกใหญ่มากจริงๆ นะเพราะว่าตัวรถเนี่ยมีน้ำหนักพอสมควร แล้วก็เครื่องยนต์ที่เป็นบล็อกเครื่องยนต์ใหญ่นะกำลังเครื่องยนต์มันเยอะนะครับ 2,400 ซีซี นะครับ ถ้าเทียบก็ Fortuner 2.4 อ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นนะผมบอกเลยว่าคันนี้วิ่งแบบ 200 สบายๆนะถ้าใครชอบรถกำลังเหลือๆนะครับ ยังไงผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ กับเจ้า CR-V นะครับปี 2018 2.4 ตัว E ขับ 2 7 ที่นั่งราคา 739,000 บาทครับ ขอบคุณครับ